สวัสดีอีกรอบนึงลูก สวัสดีค่ะ มาค่ะ มาเรียนโรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานีเนาะลูกเนาะมื้อนี้แม่จะให้ขั้นตอนของการเช็ดน้ำมัน คือตรงอื่นจะเช็ดแบบใดกระซางแม่บ่หูน้ำเด้อลูกนะแต่ของโรงเรียนเราจะเช็ดมีเทคนิค มันจะเห็นให้พวกลูกจำได้นะลูกเนาะคือลูกนวดน้ำมันเสร็จเรียบร้อยไปที่เนี่ยมันก็จะเป็นเซ็ตเซ็ตน้ำมันเซ็ตน้ำมันของทานอนตะแคงทาตะแคงเนี่ยที่อื่นจะยังไม่มี แต่ของเรามีแล้ว ของเขาเป็นโรงเรียนแรกที่มีนวดน้ำมันด้านนอนตะแคงเดี๋ยวลูกนะอันที่หนึ่งของการเช็ดน้ำมัน ลูกก็เอาหัวเข่าใส่อย่างลูก หัวเข่าด้านอย่างลูก ด้านใกล้ลูกขา ไปบ้างใส่กลาง ของอย่างลูกกลางของเท้า เสร็จแล้วมือทำเป็นปีกผีเสื้อ อ้าวโน้มตัวคืนนับแบบที่เนี่ย อย่าก้มหน้าลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งและกลางก้นลอย หายใจออกแล้วก็ไปโน้มมาหลายๆให้มันสบายหลังเจ้าของ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
กลางและ
กลางก้นลอย
โน้มตัวเองไปทั้งหน้าหลายๆมันจะได้สบายหลังเจ้าของลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สี่และกลางก้นลอยเอามือมาใส่ซีเอาหัวเขาออก แล้วเอาหัวเขาออกแล้วก็โน้มให้ตัวเองสบายหลัง โน้มมาหลายๆอย่าก้มหน้า สี่ก้นลอยแล้วก็มา
หนึ่งสองสามสี่ห้ากลางก้นลอย
หัวเขาตามมือมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งก้นลอย
แล้วก็ใกล้สิคินี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าใกล้สี
เอามือขึ้นมาปีกผีเสื้อใส่สะโพก เอามือขึ้นมาใส่ สะโพก ปีกผีเสื้อ หัวเข่าด้านนิ้วโป้งขึ้นปั๊บ น้ำหนักลงตรงที่หัวเข่า ยกตัวขึ้นสูงสูง แล้วก็กดลง น้ำหนักไม่ลงที่มือ นับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ใกล้สิคินีและสุขุมัง ลงไปถึงสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้ากลาง
สี่หนึ่ง น้ำหนักของหัวเข่าลงเด้อ
สี่ห้ากลาง
ลงไปได้ถึงแค่สี่แบกมือออกดี
หนึ่งสองสามสี่ห้าสี่
ๆแล้วก็นวดกลับคืน
หนึ่งสองสามสี่ห้ากลาง หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่ง
ไปสิคินี
หนึ่งสองสามสี่ห้าย
กมือใส่หน้าอกปั๊บขออนุญาตใช้เท้าเหยียบ
ขออนุญาตใช้เท้า
แล้วก็ก้อยนำทางกระเยงขึ้น ไปกระเยงขึ้นลูก กระเยงขึ้นให้ได้ใกล้สิคินี นับเลยประชัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ใกล้สิคินี
ลูกมัง
ไปต่อเลยลูกไปเองเลยไปเอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้ากลาง
แล้วก็ระมัดระวังหัวเข่าเด้อลูกเด้อระมัดระวังหัวเข่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าระมัดระวังหัวเข่าบน
แล้วก็ระมัดระวังหัวเข่าน้ำลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าระมัดระวังหัวเข่าล่าง
แล้วก็ระวังเจ็บมากลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็บมากมาก
แล้วก็ระวังข้อเท้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าระมัดระวังข้อเท้า
นิ่งไว้ถ้าเป็นนวดไทยมันจะนวดกลับคืน แม่นบ่บัดนี้ถ้าเป็นเช็ดน้ำมันจะบ่นวดกลับคืนแต่บัดนี้ถ้าลูกหลงลูกเอาไปปนกันผิดบ่ไม่ผิดเดี๋ยวลูกด้าบัดนี้วิธีเช็ดน้ำมันเอาต่อมา ปีกผีเสื้อ กลับคืนลูก ปีกผีเสื้อกลับคืนหัวเข่าบ่ใส่ไปที่นี่ลูกเดินโตทั้งทาง ไป
หนึ่งสองสามสี่ห้า
กดร้อยขึ้นดีๆไปไปเลยกลับคืนลูก
หนึ่งสองสาม
บ่ก้มหน้าก้มตา
กลาง
เบิ่งเจ้าของได้กระจุก
หนึ่งสองสามสี่ห้าสี่
ไปไปเองเลยลูกเก่งมาก
หนึ่งสองสามสี่ห้าสี่
นอนอยู่น่ะจำเด้อลูกเด้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้ากลาง
มันจะใส่เวลาสามนาทีลูก
สี่ห้าหนึ่ง
แล้วก็ไปใกล้
หนึ่งสองสามสี่ห้าใกล้สิกินี
พลิกเอานิ้วก้อยเข้าไปพลิกเอานิ้วก้อยไปใส่ทาง สิคินีและสุขุมังมือนึงไปว่างใส่กลางปั๊บ กดลงโน้มตัวเองมา โนโน้มมาก่อน แล้วก็ยกมือใกล้สิคินีไปใส่สีโน้มมา แล้วก็ยกมือไปใส่ สี่โน้มมาเลื่อนหัวเข่าน้ำไปใส่กลางโน้มแขนตึงๆลูก เออแล้วก็ไป ไปใส่หนึ่งพลิกมือปั๊บนิ้วโป้งคองกันปั๊บ นิ้วโป้งคองปลายนิ้วจิก ส่วนมือกดก่อนส่วนมือกดหนึ่ง
ส้นมือก
กดหนึ่งปลายมือจิกกลาง ส้นมือจิกกลางปลายมือจิกสี่ ส้นมือจิกสี่ปลายมือจิกสี่ ไป
ส้นมือจิกสี่ปลายนิ้วจิกกลาง
กดลงแห้งๆอย่าออมแขนตึงๆ แขนตึงๆแขนตึงๆ
ส้นมือจิกกลาง ปลายนิ้วจิกหนึ่ง
เอากดมาเนี่ยพอมีมือกด โยงมือคืน สิบหกเถือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสองสามโยงมือลูกเอาปลายนิ้วกด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แล้วก็ปูไตหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สี่แล้วก็แมงมุมหยิก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหลังมือเคาะ
แปด
หนึ่งกลางสี่
กลางสี่
สี่กลางหนึ่งร้อยเท้าเด็กหนึ่งกลางสี่ร้อยเท้าเด็กทำยังไง
สี่กลางหนึ่ง กลาง สี่
สี่กลางหนึ่ง แล้วก็นิ้วมือขึ้นมาหนึ่ง
หนึ่งกลางสี่
หนึ่งกลางสี่
สี่กลางหนึ่ง
สี่กลาง
โบกทั้งคาง
หนึ่งกลางสี่
หนึ่งกลางสี่ สี่กลางหนึ่ง
สี่กลางหนึ่ง
ตบขึ้นมาเฮ็ดมือตุงลุง
หนึ่งกลางสี่
หนึ่งกลางสี่ สี่
สี่กลางหนึ่ง
แล้วก็สับลง
หนึ่งกลางสี่
ไม่เบี้ยวมือสับตรงๆ
สี่กลางหนึ่ง
พอไปถึงตรงนี้ปุ๊บนี่คือเสร็จจริงๆ แล้วก็บัดนี้เสร็จเสร็จเรียบร้อยเปิดเบิงว่าน้ำมันแห้งบอ เปิดเบิงว่าน้ำมันแห้งบอ ห้าม ห้ามเอาผ้าเช็ดให้เอาหลังมือลูบเบิง เอาหลังมือลูด ห้ามมีน้ำมันลอยอยู่ที่ตัวลูกค้าเด็ดขาด สำหรับมือนี้
ออดซ่อนเจ้าของเด้
เออจำเป็นต้องลอกคนอื่นบ่ลูก
บ่ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องลอกคนอื่นนะลูกนะถ้าเราเป็นคนเข้าใจเป็นคนเก่งว่าจะเป็นต้องลอกไผลูก เข้าใจความหมายเนาะบัดนี้กลุ่มที่นอนเป็นหุ่นอยู่นะลูกนะถ้านอนนานจำให้ขึ้นใจลูกมันจะหยังมันจะเจ็บคิง เข้าใจความหมายบ่คือพวกหนูนอนตั้งแต่บ่ายสามจนถึงห้าโมงแลงเดี้ยงบ่ลูกเดี้ยงเพราะฉะนั้นลูกค้าก็เป็นคือเฮาเพราะฉะนั้นลูกต้องรีบอย่างลูกรีบจำแต่ละล็อกแต่ละล็อก
ค่ะ ห้าโมง เที่ยงค่ะ
อย่าให้ข้าเจ้านอนดนให้นึกถึงเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานเด้อลูกด้าถ้านอนนานๆมันจะอย่างลูกมันจะเจ็บ มันจะเจ็บหน้าเอิกถ้านอนคว่ำก็อย่าเกิน สิบห้าถึงยี่สิบ
สิบนาที
เออถ้ามาตะแคงข้างนี้ก็อย่าเกินเจ็ดนาทีพอเจ็ดนาทีเสร็จปุ๊บก็จับข้าเจ้านอนอีกข้างหนึ่งอย่าเกินเจ็ดนาทีนอนหงายก็จะเกินสิบนาทีเข้าใจความหมายเนาะลูกเนาะแขนอย่าเกินหนึ่งนาที มันหลาย มันหลายเกินไปมันก็อย่างลูกลูกค้าก็จะเกิดความรำคาญเรา แต่สาเหตุที่พวกหนูนอนดุนเพราะอย่างลูกถ้าเราไม่นานเพื่อนก็ไม่เก่ง แม่นบ่ลูกคู่กับบ่เจงปฏิขึ้นหลังมันก็จะมีลูกลงมาอีกวับ แม่นบ่เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้หนึ่งสองสาม อ่อนซ้อนเจ้าของเด้
ซ่อนเจ้าของเด้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
bye bye กลุ่มที่นอนอยู่อย่าลืมอย่าลืมกดหยังลูก
อย่าลืมกดไลค์นะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe พร้อมติดตาม
แชร์ subscribe ด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ